สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ ช่วงนี้ก็ได้นำเสนอกองทุนรวม ทั้ง Leasehold นะครับ Freehold นะครับ Freehold ก็เป็นกองทุนรวมที่ถือกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์หรือว่าสังหาริมทรัพย์นะครับ อย่าง ที่เพื่อนๆทราบนะครับว่าถ้าเป็นฟรีโฮลนั้นถือกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินนั้นนะครับ มันจะไม่หมดอายุนะครับนอกจากว่าเลิกกองทุนไปแล้วก็จะมีการ นะครับขายทรัพย์สินคืนหน่วยลงทุนนะครับให้กับเพื่อนๆนะครับอย่างวันนี้ก็จะได้นำเสนอนะครับ ทรัสต์เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับ Grand Royal นะครับ Orchid Hospitality นะครับที่มีข้อตกลงในการซื้อคืนนะครับก็คือถ้ายกเลิกกองทุนนะครับหรือหมดอายุสัญญา ของการนะครับ อยากจะเลิกกองทุนนี้ก็สามารถขายทรัพย์สินให้กับ ที่เราไปซื้อมานะครับอย่างกองทุนรวมหรือกองทัพตัวนี้นะครับมีจุดที่น่าสนใจก็คือเพื่อนๆจำตัวเลขนี้นะครับก็คือ เขาเข้ามาปี 2564 นะครับราคาพาอยู่ที่ 10 บาทนะครับ ซึ่งราคาพานั้นถ้าเราไปดูราคาบนกระดานเทรดณตอนนี้ถือว่ามีส่วนลดราคาถึง นะครับบาท 35 สตางค์เลยทีเดียวนะครับซึ่งตรงนี้นะครับถ้าเราไปดูในสัดส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับหรือผู้ถือหน่วยลงทุนนั้นเราก็จะทราบว่าอ๋อนะครับเราได้ซื้อถือลงทุนนะครับถ้าเราเข้าซื้อลงทุนเนี่ยเราก็จะได้ราคาถูกกว่านะครับ ราคา IPO ที่ 10 นะครับที่ 10 บาท ซึ่งเรามาดูแล้วมันมีกี่บริษัทกี่กองทุนนะครับอย่างที่ผมแนะนำไปว่าถ้ามันมีสัก5บริษัท5กองทุนหรือว่า5นิติบุคคลขึ้นไปนะครับเข้ามาถือหุ้นเนี้ยมันก็มีความน่าเชื่อถือตรงที่ว่า เราจะได้รับปันผลและผลตอบแทนที่ต่อเนื่องนะครับแล้วก็ ถ้า ไม่เกี่ยวข้องกันยิ่งดีนะครับถ้าบริษัทหรือกองทุนรวมที่มาถือหุ้นของกองทัพกองหลีดกองทุนรวมตัวนั้นไม่เกี่ยวข้องกันมันจะยิ่งมีความน่าเชื่อถือนะครับเพราะว่ารายการที่เกี่ยวโยงกันบางทีมันลึกลับซับซ้อนเกินกว่าที่เราจะไปติดตามทำความเข้าใจได้นะครับตัวไหนที่เราไม่เข้าใจเราก็ไม่ลงทุนนะครับอย่างตรงนี้นะครับผู้ถือหุ้นก็เพื่อนๆดูนะครับมี1นะครับหลักทรัพย์ KGI อย่างนี้นะครับบริษัทนะครับ2นะครับ3 4 5 กองทุนเปิดวันนะครับ Property 6 นะครับ 7 8 นี่นะครับ 9 นะครับ อันนี้ 9 เราเห็น 9 บริษัท 10 นะครับ รวมทั้งกองทุนรวมด้วย 11 นะครับ 12 13 14 เราเห็นถึงพูดง่ายๆก็คือ 14 บริษัทกองทุนรวมหรือนิติบุคคลนะครับ ถือว่าเกิน 5 เกิน 7 นะครับ เกิน 10 ด้วยซ้ำไป อันนี้ถือว่าสบายหายห่วงนะครับ คราวนี้เพื่อนๆก็ไปดูในเรื่องของ สิทธิประโยชน์นะครับ สิทธิประโยชน์เนี่ยเขามี การแสดงจ่ายปันผลไว้นะครับ ว่าเขาจ่ายปันผลเนี่ยปีละกี่ครั้งนะครับ เพื่อนๆก็ดูย้อนหลังไป 3 ปีอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เขาจะจ่ายปันผลช่วง กุมภามีนานะครับ อันนี้ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ก็ช่วงกันยาอย่างนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ปี 65 นะครับ 66 และปี 67 นะครับ ปีนี้นะครับ มีนาคมก็จ่ายไป 28 สตางค์ แล้วที่จะถึงนี้นะครับ วันที่ 4 กันยายนที่จะถึงนี้ นะวันขึ้นเครื่องหมาย XD เนี่ยถ้าใครซื้อถือลงทุน วันที่ 4 กันยาจะไม่ได้รับปันผล 28 สตางค์ต่อหุ้น ซึ่งเงินสดตรงเนี้ยนะครับ จะไหลเข้าสู่บัญชีของเพื่อนๆ 20 กันยา 2567 ที่จะถึงนี้นะครับ ถ้า ใครซื้อวันนี้แล้วก็ซื้อวันพรุ่งนี้นะครับ เป็นวันสุดท้ายซึ่งเป็นวันที่ 3 นะครับ วันนี้วันที่ 2 ก็ สรุปแล้วนะครับ ทั้งปีเลยนะครับ เขาจ่ายปันผลอยู่ที่ 54 สตางค์ เพื่อนๆก็คิดว่า 54 สตางค์นี่มันปันผลกี่เปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆก็เอา 54 สตางค์เนี่ยหารด้วย 8.65 นะครับ ณ ราคาที่เราเข้าซื้อณ ปัจจุบัน เราก็จะทราบว่าอ๋อ นะครับ ทรัสต์ตัวเนี้ยเขาจ่ายปันผลทั้งปีเลยคือ 6.2% นะครับ ก็ตีไว้ 6% นะครับ ถ้าใครที่ชอบปันผล ที่มั่นคงนะครับ แน่นอนนะครับ ในระดับอัตราปันผล 5% ขึ้นไป ตัวนี้ก็ถือว่าอยู่ในข่ายที่เพื่อนๆรับพิจารณาได้นะครับ ไม่มี leasehold เลยนะครับ ไม่ได้เช่าทรัพย์สินแล้วมาบริหารจัดการนะครับ เป็น freehold เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์นะครับ ซึ่งราคาประเมินนั้นก็น่าสนใจนะครับ เพื่อนๆไปดูเรื่องของงบการเงินนะครับต่อไปนะครับ หลังจากที่เราดูในเรื่องของสิทธิประโยชน์แล้วนะครับ งบการเงินเพื่อนๆก็ดูว่า สินทรัพย์รวมนะเขามีอยู่ 4,948 ล้านนะครับหนี้สินอยู่ที่ 1,492 ล้านนะครับ ก็ สรุปแล้วก็คือ ทรัพย์สิน นะครับ ถ้าเราหักหนี้สินออกไปทั้งหมดก็จะคงเหลืออยู่ประมาณ 3,400 ล้านนะครับ 3,400 กว่าล้าน รายได้เป็นยังไงบ้างนะครับ 328 ล้านในปี 64 นะครับ 64 แล้ว 338 ล้านเพิ่มขึ้นมา 10 ล้านนะครับ ปี 65 แล้วปี 66 ก็เพิ่มขึ้นมาอีก 6 ล้านนะครับ แล้วปีนี้นะครับ อันนี้ 6 เดือนแรกก็อยู่ที่ 173 ล้าน ถ้า 12 เดือนก็น่าจะอยู่ที่ 147 148 ล้านนะครับ ก็รู้สึกว่าเพิ่มขึ้นปีละนิดละนิดละนิดนะครับ ส่วนในเรื่องของมูลค่าต่อหุ้นทางบัญชีเนี่ยก็เพิ่มขึ้นไปตามกำไรที่มันเพิ่มขึ้นนิดๆหนึ่งนะครับ 10 บาท 97 สตางค์นะครับ แต่ว่าราคาบนกระดานเทรดอยู่ที่ 8 บาท 65 นะครับ เรามาดูในส่วนของการประเมินราคานะครับ เพื่อนๆใช้การประเมินราคากองทุนรวมตัวนี้ได้ 3 อย่างนะครับ 1 ก็คือราคาพา 10 บาทนะครับ เพื่อนๆได้ตอนนี้ก็คือ 8 บาท 65 นะครับ แล้วก็ PBV Price to Book Value เนี่ยอันนี้มีส่วนลด 21% นะครับ มูลค่าต่อหุ้นทางบัญชีเนี่ย 10 บาท 97 นะครับ แล้วก็ถ้าเลิกกองทุนวันนี้เพื่อนๆก็ยังได้กำไรนะครับ เพราะว่า 2,700 ล้านเนี่ยทรัพย์สินมีอยู่ 3,000 กว่าล้านเห็นไหมครับ เพื่อนๆก็จะมีเงินเหลืออยู่ประมาณ 700 ล้านได้นะครับ 700 ล้านนี้ก็ถือว่าเป็นกำไรที่เอามาแบ่งกันทั้งหมดนะครับ ทุกหน่วยลงทุนจะได้หน่วยละเท่าๆกันนะครับ อันนี้เป็นกำไรที่เพื่อนๆเข้าซื้อถือลงทุนณเวลานี้วันนี้นะครับ ราคา 8 บาท 65 แล้วคราวนี้ในส่วนของปันผลนะครับ อันนี้เข้ามาปี 64 นะครับ ปี 65 ก็เริ่มทยอยจ่ายปันผลที่ 2 บาท ร้อยละ 2.76 นะครับ ปีที่ผ่านมา 6% กว่า ปีนี้ล่าสุดก็ 6% กว่านะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับราคาที่เข้าซื้อ ถ้าเข้าซื้อในราคา 10 บาทเนี่ย ปันผลมันก็จะน้อยเห็นไหมครับ แต่ถ้าเข้าซื้อในราคาที่ต่ำ ปันผลมันก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นอย่างนี้นะครับ มีข้อเสียก่อน วันขึ้นเครื่องหมาย XD ก็คือราคาอาจจะได้ลดลงมานะครับ เท่ากับที่เราได้รับปันผลไป หรืออาจจะคงไว้ประมาณนี้นะครับ วิ่งอยู่ประมาณนี้นะครับ ท่านเพื่อนข้าวตอน8บาท60 อย่างวันนี้ขึ้นไปสูงสุดถึง8บาท80เนี่ยขึ้นไปประมาณ 20 สตางค์จะลงไปต่ำสุด8บาท60เนี่ยขึ้นไป8บาท80 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เพื่อนๆจะมีเวลานะครับ ถ้าถือยาวๆนะครับ อันนี้ก็ถือยาวยันลูกบวชได้เลยนะครับ อันนี้ก็ฝากให้เพื่อนๆพิจารณากองทุนรวมนะครับ เผื่อท่านใดสนใจกองทุนรวมฟรีโฮนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีในโลกแห่งการลงทุน สวัสดีครับ